สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ กับเกม Cookie Run อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ ก็ ที่เปิดหน้าเมื่อกี้นะไปทำไอ้นี่มานะครับ ไปหาของมานะครับ เพื่อจะมารีวิวตัวนี้นะครับคุกกี้ใหม่นะคุกกี้มอลนะครับ ครับแล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับ เอาเรื่องกิจกรรมก่อนนะครับ กิจกรรมแรกคือ สมบัติใหม่นะครับ ลูกศร ลมเคาะลูกศรลมมืดนะครับ นี่ครับลูกศร กระบอกลูกศรลมมืดนะครับ เขาจะอันนี้จะยิงลูกศรมาแล้วเราก็เก็บ ลูกศรเราจะได้คะแนนนะครับ อันนี้เป็นของกิจกรรมของคุกกี้ใหม่นะครับ ถ้าเราทำตามนี้ครบนะเราก็จะได้เม็ด สีเหลืองนะครับ เพื่อเอามาแลกนี้นะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็ คุกกี้ใหม่นะครับ คุกกี้มอลนะครับ นี่ครับ ก็จะมี3ตัวด้วยกันนะ มีจิ้งจอก มีสิงโตนะครับ จิ้งจอกแล้วก็แพนด้าแดงนะครับ ไม่ใช่แรคคูนนะครับ แพนด้าแดงนะครับ ตอนนี้เขาก็มีเขียนนะครับเนี่ยครับ สิงโตช็อกโกลิงนะครับ นี่คือสิงโตนะครับ แล้วก็จิ้งจอกบัตเตอร์นะครับ นี่ครับข้างๆนะครับ ตัวสีเหลืองนะจิ้งจอกบัตเตอร์นะครับ แล้วก็ แพนด้าคุกกี้แพนด้าแดงเมเปิลนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มาได้ challenge นะครับ challenge มี challenge มานะให้เล่นนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เพียวครีมนะครับ ถ้าเกิด เราใช้นี่นะมันก็จะผลิตครีมออกมาให้เรานะครับ เป็นเยลลี่ครีมนะครับ แล้วเราเก็บไว้ก็จะได้คะแนนเหมือนกันนะครับ ไอ้จะมาเล่นคุณสมบัตินะครับ ถ้ามี candy ด้วยก็จะเป็น มีเยลลี่อันใหญ่นะครับจะได้คะแนนเยอะนะครับ ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ สิงโตจะคำรามนะถ้าจะถึงขีดแถบกำหนดนะครับ พอคำรามเสร็จปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นจิ้งจอกนะครับ พอจิ้งจอกแถบเต็มมันจะวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วขึ้นหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมี candy ก็ให้กดสไลด์นะครับ มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะกลิ้งเร็วขึ้นนะครับ กลิ้งได้2ครั้งนะครับ ไอ้แพนด้าแดงนะครับ แพนด้าแดงจะโดดจะเหมือน นี่นะครับคุกกี้แพนเค้กนะครับ คือจะล่อนนะครับ จะเอาใบเมเปิลนะครับข้างหลังนะครับ มาล่อนนะครับ นี่ครับ จะร่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชนสิ่งดีกว่าก็จะได้คะแนนนะครับ ไอตัวภาษาอังกฤษที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ที่เขียนว่า fever นะครับคือ เป็นสมบัติของนี่นะครับเป็นสมบัติกรรไกรเวลานะครับ กรรไกรแห่งเวลานะครับ ที่เหมือนเข็มทิศนะไอ้เหมือนเข็มนาฬิกานะครับ บางครั้งมันจะผลิตไม่เหมือนกันนะแต่ละทีนะครับ บางทีก็เป็นเยลลี่บางทีก็เป็นตัวอักษรนะครับ นี่เดินเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้นะครับ เนี่ยมันจะผลิตมาไม่เหมือนกันนะแต่ละทีนะครับ แล้วก็มี หนังสือสมบัตินะครับ โดก็จะมีหนังสือผมเอาหนังสือสมบัติมาด้วย สมบัติแรงลายแทงสมบัตินะครับ สมบัติของลายแทงสมบัตินะครับ อาจจะฟังแปลกๆนะครับ อ๋อผมจำผิดนะมันกระโดดได้สามมันหมุนได้สามมันสไลด์ได้สามทีนะครับของจิ้งจอกนะครับ ขออภัยนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดสมบัตินะครับสมบัติลายแทงผลสมบัตินะครับ ถ้าเกิดเราครบถ้าเกิดเราครบเขากำหนดแล้วก็จะมีกล่องสมบัติให้เราเก็บนะครับ แล้วแต่มันจะเปิดได้อะไรนะครับ ได้เป็นเหรียญบ้างได้เป็น วิ่งได้เป็นของวิ่งเร็วแล้วให้ตัวขยายบ้างนะครับแล้วก็ได้แค่ลายแทงสมบัตินะครับ แล้วแต่มันจะให้มานะครับ แล้วแต่มันจะสุ่มได้นะครับ แล้วก็อันแรกนะครับ อันสุดท้าย ที่ผมจะพูดถึงเป็นอันสุดท้ายนะคือ ไข่คืนชีพนะครับชื่อไข่คืนชีพสีแดงนะครับ ชื่อเต็มๆนะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับไข่คืนชีพสีแดงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราตายนะก็จะคืนชีพให้เรานะครับ อ่ะลืมกดกระโดด ยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับ เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผมยังทำเร็วน้อยอยู่นะครับ เร็วยังไม่เยอะนะครับ ตอนแรกมันเข้าแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ผมยัง ไม่ได้เล่นนะครับ ยังไม่มีสมบัติยังไม่มีของครบนะครับอันนี้ก็จะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทำตามอีเวนต์นะครับพวกนี้นะครับเราก็จะได้ของรางวัลนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ กิจกรรมด่านมาใหม่นะเป็นด่านกิจกรรมมาใหม่นะครับ เดี๋ยวขอแลกนี้ก่อนนะครับ คือให้เราไอ้นี่นะครับ นี่ครับ story run นะครับ อีเวนต์นะครับ story run นะครับ มันก็จะมีบอกนะว่าให้เราทำอะไรมั่งนะครับนี่ครับ ทำคะแนนให้ได้220 ล้านคะแนนนะครับ แล้วก็เก็บขนโบราณ5อันนะครับแล้วก็ คุกกี้บัฟนะครับก็คุกกี้เนี่ยคุกกี้พวกนี้นะครับ คุกกี้ตัวนี้นะครับ เนี่ยผู้ผสมโบนัสนะครับอันนี้ครับ เล่นพวกนี้นะเราจะได้คะแนนนะครับ แล้วก็ เอาเหรียญ ที่เก็บได้มาแลกพวกนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราเปิด stage 4เราเคลียร์ stage 4เราก็จะได้พวกนี้นะครับเราก็จะปลดอันนี้นะครับ stage 7ก็ได้นี้นะครับ แล้วก็ได้คุกกี้ใหม่นะครับคุกกี้ ชูรส คุกกี้ชูรสนะครับ อย่างเขาเขียนชูรสนะครับ แล้วก็ ต่อไม้ช่างฝันนะครับ แล้วก็มีคุกกี้สายลมนะครับ อันนี้เปิดนะครับก็มาเล่นกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอต้องขออภัยที่พูดเร็วนะเพราะว่า มันจะ10 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะอัพนานนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ